แห่ส่งกำลังใจสดใส รุ่งโพธิ์ทอง นักร้องชื่อดัง ล้มป่วยโรคสมองและความจำ ส่งเจาะไขสันหลัง เจ้าของเพลงดังรักน้องพรล้มป่วย แห่ส่งกำลังใจลูกทุ่งดังสดใส รุ่งโพธิ์ทอง โดยเพจดาราภาพยนตร์เผยว่า เจ้าของเพลงดังรักน้องพรล้มป่วยด้วยอาการเกี่ยวกับสมองและความจำ รักษาตัวอยู่ที่สถาบันประสาทวิทยาศิลปินลูกทุ่งคนดังสดใส รุ่งโพธิ์ทอง หรือชื่อตามบัตรประชาชนนายสดใสโรจนวิชัย ในวัย 69 ปี ล้มป่วยด้วยอาการโรคเกี่ยวกับสมองและความจำ เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่สถาบันประสาทวิทยา โดยในเบื้องต้นสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับสดใส รุ่งโพธิ์ทอง ในฐานะสมาชิกเลขที่ 010 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการทำการรักษาเกี่ยวกับสมองที่สถาบันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ